สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยใช้สูตรนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนค่ะ การที่เราจะแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยโดยใช้สูตรนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องตรวจสอบก่อนว่า สมการที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ในรูปทั่วไปคือ a กำลังสองบวก b a x กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์หรือยัง ถ้ายังนักเรียนจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อน โดยสังเกตว่าให้ค่า a ของเราเป็นบวกนะคะ พยายามจัดให้ค่า a ของเราเป็นบวกเนาะ พอถ้าเราจัดให้ค่า a เป็นบวกแล้วนักเรียนมาดูว่า a มีค่าเป็นเท่าไหร่ b และ c มีค่าเป็นเท่าไหร่ และนักเรียนตรวจสอบว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยมีค่าเป็นยังไง ถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แสดงว่าสมการนั้นมีคำตอบนักเรียนก็นำไปเข้าในสูตรได้เลยค่ะ แต่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่าศูนย์นักเรียนสรุปได้เลยว่าไม่มีจำนวนจริงใดที่เป็นคำตอบของสมการนะคะอ่ะไปดูกันค่ะ ต่อเลยนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าจงแก้สมการของ สิบสี่ วาย เท่ากับหนึ่งบวก สี่สิบเก้า วาย กำลังสอง สี่สิบเก้า วาย กำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราเขาอยู่ อ่า a ของเราเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครูย้ายข้ามฝั่งไปเนาะ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับหนึ่ง อ่าขอจัดรูปแล้วกันนะคะ เป็น สี่สิบเก้า y กำลังสอง ลบ สิบสี่ y บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยครูขอยกสลับฝั่งนะคะ ยกสลับฝั่งซ้ายขวาเนาะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีแบบนี้คือถ้าสมมุติว่า a มีค่าเท่ากับ b ครูพูดในอีกแนวทางหนึ่งคือ b ของเราก็มีค่าเท่ากับ a ด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมคะ ครูใช้ในกรณีนี้เนาะ เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้า y กำลังสอง ลบ สิบสี่ y บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ค่า a ของเรามีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า b มีค่าเท่ากับลบสิบสี่ และ c มีค่าเท่ากับหนึ่ง นักเรียนลองไปตรวจสอบก่อนเนาะที่ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยของเรามีค่าเป็นอย่างไรนะคะ b ของเราคือลบสิบสี่ทั้งหมดกำลังสองลบสี่ a ของเราคือสี่ สี่สิบเก้า c ของเราคือหนึ่ง สิบ อ่า ลบสิบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยหก อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ สิบสี่กำลัง ลบสิบสี่กำลังสองได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นักเรียนคะลบสี่คูณกับสี่สิบเก้าค่ะ สี่ เก้า สามสิบหกก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเช่นเดียว เพราะฉะนั้นลบกันแล้วเป็นศูนย์ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยของเรามีค่าเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าคำตอบของสมการของเรามีกี่คำตอบคะ หนึ่งหรือสอง อ่า มีหนึ่งคำตอบ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปแทนในสูตรค่ะ y เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ นะคะ เด็กๆ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ เนาะ นักเรียนแทนค่าไปค่ะ ลบตรงนี้เขามีลบอยู่แล้วจากสูตรนะ b ของเราก็ติดลบ เพราะฉะนั้นแทนเข้าไปค่ะ บวกลบ square root ศูนย์ ศูนย์เกิดจากอะไร เราได้มาจากตรงนี้แล้วไงคะ มีค่าเท่ากับศูนย์ ส่วน สอง เอ ของเราคือ สี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นลบคูณลบเป็นบวกก็จะเป็น สิบสี่ ส่วนด้วย สอง คูณกับ สี่สิบเก้า ใช้ตัดทอนค่ะ สอง เจ็ด สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 สี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น y ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการของเรามีคำตอบเดียว คำตอบของสมการคือเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อมาเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน อันนี้เป็นการแก้สมการทั้งหมดเนาะ นักเรียนจัดรูปตรงนี้ก่อนให้เป็นเศษเกินก่อนเนาะ ก็จะเป็น y กำลังสองบวกสามเท่ากับเศษเกินนักเรียนนำสองคูณหนึ่งได้สองแล้วก็บวกหนึ่งเป็นเศษสามส่วน สอง y ย้ายข้างก่อนหรือนักเรียนจะกำจัดสองก่อนก็ได้ ถ้านักเรียนกำจัดสองเพราะฉะนั้นนำสองคูณตลอด นำสองคูณตลอดนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสองคูณกับ y กำลังสองบวกสองคูณสามเท่ากับสองคูณกับเศษสามส่วน สอง y ตัดทอนค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเท่าไหร่คะลูก สอง y กำลังสองบวกหกเท่ากับ สาม y ครูย้าย สาม y จากฝั่งขวาเป็นบวกย้ายข้ามฝั่งมาติดลบนะคะ ก็จะเป็น สอง y กำลังสองลบ สาม y บวกหกเท่ากับศูนย์เราไม่สามารถทอนเลขได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนค่า a ของเรามีค่าเท่ากับ สอง b มีค่าเป็นลบสาม c มีค่าเป็นหก เพราะฉะนั้นตรวจสอบก่อนค่ะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็นลบสามทั้งหมดกำลังสองลบสี่ a ของเรามีค่าเป็นสอง c เป็นหกลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเป็นเก้าค่ะสี่ลบสี่คูณสองเป็นลบแปดลบแปดคูณหก ลบสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นให้เรียน เรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย ลบสามสิบเก้าไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว ยังไงคะ b กำลังสองลบสี่ เอ ซี ของเรามีค่าน้อยกว่าศูนย์ ดังนั้นเป็นไงคะ ถ้า b กำลังสองลบสี่ เอ ซี มีค่าน้อยกว่าศูนย์ ดังนั้นไม่มีจำนวนจริงใด เป็นคำตอบของสมการ เป็นคำตอบของสมการค่ะ เห็นไหมคะ ข้อดีของการที่เราตรวจสอบก่อนนะคะ ต่อมาข้อหกค่ะ อ่ะ อันนี้เขาจัดอยู่ในรูปทั่วไปแล้ว A ของเรามีค่าเท่ากับสาม B มีค่าเท่ากับเจ็ด C มีค่าเท่ากับลบหนึ่งอ่ะ ลองไปตรวจสอบค่ะ B กำลังสองลบสี่ เอ ซี ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดกำลังสองลบสี่คูณสามคูณกับลบหนึ่งค่ะ เป็นสี่สิบเก้าบวกสิบสอง สี่สิบเก้าบวกสิบสองค่ะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นหก ได้หกสิบเอ็ดมีค่ามากกว่าศูนย์ มีค่ามากกว่าศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นสมการนี้มีกี่คำตอบ โอเค มีสองคำตอบ เราก็เข้าไปแทนในสูตรเนาะ z เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบสี่ เอ ซี ค่ะลูก ส่วนด้วย สอง เอ อ่ะ ส่วนด้วย สอง เอ ค่ะ เพราะฉะนั้นแทนไปค่ะ b ของเรามีค่าเป็นเจ็ดนะคะ บวกลบ square root หกสิบเอ็ด ส่วนด้วยสองคูณกับสาม อย่าลืมขีดเส้นเศษส่วนด้วยนะคะ อ่ะ นักเรียนคะ หกสิบเอ็ด เราถอดรากออกมาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบเจ็ดบวก square root หกสิบเอ็ด ส่วนด้วยหก และก็ลบเจ็ดลบ square root หกสิบเอ็ด และก็ทั้งหมดส่วนด้วยหกนั่นเอง คำตอบของสมการมีสองคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการมีสองคำตอบคือลบเจ็ดบวกรูทหกสิบเอ็ดทั้งหมดส่วนด้วยหกและลบเจ็ดลบ square root หกสิบเอ็ดแล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วยหกนั่นเองค่ะ ไปค่ะ ข้อต่อไป A ของเรามีค่าเท่ากับสิบหก B มีค่าเป็นลบแปดและ c มีค่าเป็นหนึ่ง อ่ะ เข้าไปค่ะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ค่ะ ตรวจสอบก่อน เพราะว่าถ้าเราทราบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ย ถ้าเขามีค่าน้อยกว่าศูนย์ เราก็จะได้สรุปคำตอบได้เลยเนาะ อ่ะ b กำลังสองลบแปดทั้งหมดกำลังสองลบ สี่ a คือสิบหก c คือหนึ่ง ลบแปดทั้งหมดยกกำลังสองได้เป็นหกสิบสี่นะคะ ลบสี่คูณกับสิบหกค่ะ ลบหกสิบสี่อ่ะ มีค่าเท่ากับศูนย์ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ มีค่าเท่ากับศูนย์ แสดงว่าสมการนี้มีคำตอบ แต่ว่ามีแค่กี่คำตอบลูก อ่ะ มาดูกันค่ะ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าครูเนี่ยจะเขียนสูตรไว้ตลอดนะคะ เราจะได้จำได้ด้วยนะคะ นักเรียน b ของเราติดลบนะ อย่าลืมใส่ลบนะ รากที่สองของศูนย์ ส่วนด้วย สองคูณ a คือสิบหก ลบชนลบตรงนี้ค่ะ ลบคูณลบเป็นบวก ก็จะเป็นแปดส่วนด้วยสองคูณสิบหกเนาะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก เพราะฉะนั้นตอบคือเศษหนึ่งส่วนสี่ สรุปค่ะ คำตอบของสมการ คำตอบของสมการคือเศษหนึ่งส่วนสี่ มีแค่คำตอบเดียว ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าเท่ากับศูนย์ คำตอบของสมการเราจะมีแค่คำตอบเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อแปด ข้อแปดเลขจะเยอะหน่อยนะคะ นักเรียน พอเลขเยอะนักเรียนสังเกตก่อน เรามีตัวอะไรทอนได้ไหม แม่สี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม แม่สองก็ไม่ได้ เพราะว่าติดเลขเก้า เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ นักเรียน หาตามสเต็ปของเรา A ของเรามีค่าเท่ากับสี่ B มีค่าเท่ากับหกสิบแปด C มีค่าเท่ากับสองร้อยแปดสิบเก้า นักเรียนไปตรวจสอบก่อนค่ะ ที่ B กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ย ของเรามีค่าเท่าไหร่ B กำลังสองคือหกสิบแปดกำลังสอง เลขอาจจะเยอะนิดนึงนะคะเด็กๆ ลบ สี่ A คือสี่ C ของเราคือสองร้อยแปดสิบเก้า ให้เวลานักเรียนคิดก่อนว่าหกสิบแปดยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ได้เป็น สี่พันหกร้อยยี่สิบสี่ ลบ สี่ ลบ สี่ คูณ สี่ คูณ สองร้อยแปดสิบเก้า อ่ะ ให้นักเรียนคิดก่อนค่ะ ได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่คะ อ่ะ ได้ สี่พันหกร้อยยี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน ลบกันแล้วได้ ศูนย์ อ่ะ ลบกันแล้วได้ ศูนย์ นะ อ่ะ ไปแทนค่ากันค่ะ ถ้าเท่ากับ ศูนย์ ก็คือเราไปต่อที่สูตรเลย y เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ นะคะ อ่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ ค่ะ ลบ b ลบ หกสิบแปด บวกลบ square root ศูนย์ ส่วนด้วย สอง คูณกับ สี่ เราจะได้เป็นลบ หกสิบแปด ส่วนด้วย สอง คูณ สี่ นะคะ ตัดทอนค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หก ยี่สิบแปด ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ค่ะ ไม่ใช่ สี่ หก ยี่สิบแปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นลบ สิบเจ็ด ส่วน สอง สรุปเลยค่ะ เพราะฉะนั้น คำตอบของ สมการคือลบ สิบเจ็ด ส่วน สอง มีแค่คำตอบเดียว เพราะว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเรามีค่าเท่ากับ ศูนย์ เนาะ อ่ะ ไปข้อ เก้า ค่ะ นักเรียนพอเราเห็นข้อ เก้า เนี่ย นักเรียนสังเกตโจทย์นะ ตรงเนี้ยเขาคูณอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคูณอยู่เนี่ย นักเรียนอย่าเพิ่งเอากระจายเข้าไป เพราะอะไร ตรงนี้ติดทั้งหมดยกกำลังสองอีก เรากำจัดตัวส่วนทิ้งไปก่อน เราจะทำไงให้สองตัวนี้หายไป ทำไงคะ นำสองคูณตลอดเนาะ นำสองคูณตลอดค่ะ เราจะได้เป็นสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองคูณ นักเรียนก้อนนี้เขาคูณกันอยู่ด้วยนะ ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณซ้ายแล้วอย่าลืมคูณขวานะคะ อ่ะ ตรงนี้ตัดทอนได้ นะคะ เราก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สอง เอ็กซ์ ลบห้า ทั้งหมดกำลังสอง สองคูณสอง ตรงนี้เราได้เป็น สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นกระจายเข้าไปค่ะ สี่คูณสิบ เป็น สี่สิบ สี่คูณกับลบ x ก็จะเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ นักเรียนมาดำเนินการตรงนี้ก่อนเลยค่ะ สอง เอ็กซ์ ลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้านักเรียนไม่ใช้สูตร นักเรียนก็แยกสองวงเล็บเลย ถ้านักเรียนไม่ใช้สูตร นักเรียนก็แยก สอง เอ็กซ์ ลบห้า คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบห้า เท่ากับด้านขวาเรายังไม่ทำอะไรกับเขาเขียนค้างไว้ก่อน แต่ถ้านักเรียนใช้สูตร นักเรียนก็ใช้หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้เลยนะ อ่ะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ เอ่อ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบ เอ็กซ์ ตรงนี้เป็นลบ สิบ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบ ลบกับ สี่เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะ ดำเนินการค่ะลูก ก็จะเป็น สี่เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ยี่สิบเอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า ครูขอย้ายมาเลยนะ บวก สี่สิบเอ็กซ์ ลบ สี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ ดำเนินการตรงไหนที่รวมกันได้รวมกันเลยค่ะ ตรงไหนรวมกันได้รวมกันเลยเนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สี่เอ็กซ์ กำลังสอง ตรงนี้ค่ะ ต่อไป ลบ ยี่สิบเอ็กซ์ บวกกับ สี่สิบเอ็กซ์ เหลือเท่าไหร่คะ บวก เท่าไหร่เอ่ย บวก ยี่สิบเอ็กซ์ ใช่ไหมอ่ะ บวก สี่สิบเอ็กซ์ แล้วก็ลบเท่าไหร่คะลูก ตรงนี้ได้ลบ สิบห้า ใช่ไหม เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมเอ่ย ดูก่อนนะ ตรงนี้ได้ลบ ยี่สิบเอ็กซ์ เนาะ ลบ ยี่สิบเอ็กซ์ อ๋อ นักเรียนตรงนี้ต้องเป็นลบสี่ค่ะ ครูผิดตรงนี้ จากลบเป็นบวก สี่เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะเหลือเท่าไหร่ ลบ สิบหกเอ็กซ์ นะคะ อ่ะ เราทอนเลขไม่ได้ใช่ไหม เรามาดูค่ะ ค่า a ของเรามีค่าเท่ากับ สี่ b มีค่าเท่ากับ ลบ สิบหก c มีค่าเท่ากับ ลบ สิบห้า เข้าไปแทนค่ะ b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ตรวจสอบก่อนว่ามีค่าเท่าไหร่ b ของเราคือ ลบ สิบหก ทั้งหมดกำลังสอง ลบ สี่ a คือ สี่ c ของเราคือ ลบ สิบห้า ลบ สิบหก ทั้งหมดยกกำลังสอง สองร้อยห้าสิบหก ตรงนี้ค่ะ ลบชนลบเป็นบวกเนาะ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ สิบหกคูณสิบห้า สิบหกคูณสิบห้าได้เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยสี่สิบไหมคะ อ่ะ ได้ตรงนี้เนาะ แล้วยังไงต่อคะ เพราะฉะนั้น สองร้อยสี่สิบ บวก สองร้อยห้าสิบหก ได้เท่าไหร่คะ สี่ร้อยเก้าสิบหก นักเรียนคะ จากตรงนี้นะคะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะคะ เราได้ สี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะ เราได้มีค่ามากกว่าศูนย์เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แสดงว่าสมการของเราเป็นไงคะเด็กๆ มีคำตอบนะคะ แสดงว่าสมการของเรามีคำตอบ เราเข้าไปแทนในสูตรค่ะ จาก x ของเราเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดแล้วส่วนด้วย สอง เอ นะคะ ส่วนด้วย สอง คูณกับ สี่ เนาะ อ่ะ ค่อยๆแทนไปค่ะ เพราะฉะนั้น x ของเรามีค่าเท่ากับลบ ลบ สิบหก บวกลบ square root สี่ร้อยเก้าสิบหก ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง คูณกับ สี่ นักเรียนมาดูก่อนลูก สี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ย เกิดจากอะไร คูณกันบ้าง สอง ค่ะ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง แปด สิบหก ใช่ไหมคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สี่ แปด อ่ะ มีอะไรอีกคะ สอง หกสิบสอง สอง สอง สี่ ใช่ไหม สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นถอดออกมาได้เท่าไหร่คะ สี่ รูทสามสิบเอ็ด เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น สิบหก บวกกับ สี่ รูทสามสิบเอ็ด ทั้งหมดส่วนด้วย ทั้งหมดส่วนด้วย สอง คูณกับ สี่ อ่ะ ครูขอดึงตัวร่วมออกมานะ ดึง สี่ ออกมานะคะ ก็จะเป็น สี่ บวกลบ square root สามสิบเอ็ด ทั้งหมดส่วนด้วย สอง คูณ สี่ ตัดทอน สี่ ค่ะ อ่ะ ก็จะเป็น สี่ บวก square root สามสิบเอ็ด แล้วก็ สี่ ลบ square root สามสิบเอ็ด สมการนี้มีอยู่ สอง คำตอบนะคะ สรุปค่ะ สมการมีคำตอบของสมการคือคำตอบของสมการคือเท่าไหร่คะ สี่ บวก square root สามสิบเอ็ด และก็ สี่ ลบ square root สามสิบเอ็ด นั่นเอง เรามาดูข้อ สิบ กันนะคะ เด็กๆ เรามาดูข้อ สิบ กันเนาะ ข้อ สิบ เรานำสามคูณตลอดนะ ครูขอกำจัด สาม ก่อนนะคะ อ่ะ นำสามคูณตลอด เราจะได้เป็น สาม คูณกับลบ สิบเจ็ด ส่วน สาม คูณ z กำลังสอง ลบ หนึ่ง เท่ากับ สาม คูณกับ แปด z ลบ หนึ่ง ตัดทอนค่ะลูก เราได้เป็นลบ สิบเจ็ด คูณ z กำลังสอง ลบ หนึ่ง เท่ากับ นักเรียนคูณเข้าไปค่ะ แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ z ลบ สาม อ่ะ ตรงนี้คูณเข้าไปค่ะ ได้เป็นลบ สิบเจ็ด z กำลังสอง ลบคูณลบเป็นบวก สิบเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบสี่ z ลบ สาม อ่ะ ย้ายข้างมานะคะ นักเรียน เอ่อ ขอย้ายมาตรงนี้ เดี๋ยวเรานำลบหนึ่งคูณตลอดนะคะ เป็นลบ ยี่สิบสี่ z บวก สิบเจ็ด บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ ก็จะเป็นลบ สิบเจ็ด z กำลังสอง ลบ ยี่สิบสี่ z บวก ยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ ค่า a ของเราติดลบใช่ไหม ค่า a ของเราติดลบ เพราะฉะนั้นนำลบหนึ่งตลอด นำลบหนึ่งคูณตลอดค่ะ เราก็จะเป็นเครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม สิบเจ็ด z กำลังสองบวก ยี่สิบสี่ z ลบ ยี่สิบ เท่ากับศูนย์ค่ะ อ่ะ ค่า a ของเรามีค่าเท่าไหร่ a มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด b มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ c มีค่าเท่ากับ ลบ ยี่สิบ อ่ะ เพราะฉะนั้น b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b ของเรามีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ กำลังสองลบ สี่ a คือ สิบเจ็ด c คือ ลบ ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบสี่ กำลังสองค่ะลูก ยี่สิบสี่ กำลังสองได้เท่าไหร่คะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวก ลบ สี่ คูณ สิบเจ็ด คูณกับลบ ยี่สิบ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บวกกันแล้วได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อ่ะ มีค่ามากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นแทนค่าค่ะ z เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ อ่ะ แทนค่าไปค่ะ b ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ เนาะ บวกลบ square root หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง คูณ สิบเจ็ด อ่ะ นักเรียนถอนรากก่อนค่ะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ให้เวลาถอดหน่อย ได้ สี่สิบสี่ เนาะ ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ สองคูณสิบเจ็ด ส่วนด้วย สองคูณสิบเจ็ด อ่ะ นักเรียน เราจะได้เป็นลบ ยี่สิบสี่ บวก สี่สิบสี่ ส่วนด้วย สองคูณสิบเจ็ด และก็ลบ ยี่สิบสี่ ลบ สี่สิบสี่ ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ สองคูณกับ สิบเจ็ด เนาะ อ่ะ ไปค่ะ พื้นที่ไม่น่าพอ ขอขยับนิดนึงนะคะ ขยับนิดนึง อ่ะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก่อนนะ ลบ ยี่สิบสี่ บวก สี่สิบสี่ ค่ะ เราได้เท่าไหร่ ลบ ยี่สิบ ส่วน สองคูณสิบเจ็ด และก็ลบ หกสิบแปด ส่วนด้วย สองคูณสิบเจ็ด ตัดทอนค่ะ ตรงนี้ สอง หนึ่ง สอง อ่า สอง สาม หก สอง สี่ แปด สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นลบ สิบ ส่วน สิบเจ็ด และก็ อ่า ลบสอง สรุปค่ะ เพราะฉะนั้น คำตอบของ สมการคือ ลบสิบส่วนสิบเจ็ดและก็ลบสองนั่นเอง มีอยู่สองคำตอบนะคะ นักเรียน เอ่อ เวลาทำนักเรียนพยายาม เอ่อ จัดรูปดูเลขดีๆก่อนนะคะ คณิตศาสตร์ถ้าไม่ฝึกหัดไม่ฝึกฝนก็จะไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ